<laughs> เสียงหัวเราะ ใครพากย์เป็นกิโรกิโรวะ เหลืออีกแค่2ครั้งแล้วอะ ซอมบี้แมนหรือเปล่า มา
こいつら協調性なさそうだな。
<laughs> เฮ้ยมาเร็วเว้ยเอ้ยถึงแม้จะเกลือของกิโรกิโรเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแต่ว่าของเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นไงล่ะไอ้ไม่ใช่ดิของไทยนี่เกลือของญี่ปุ่นไม่เกลือเว้ย
沈むように溶けてゆくように、二人だけの空が広がる夜に。
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มซอมบี้แมนกันนะครับ ทุกคนเดาว่า เราจะได้กันกี่ใบครับลองทายกันดูครับทายใหม่ครับ ประมูลครับชอบบอกว่า160ใบครับ เคบอกว่ากี่ใบเอาใหม่เคเอาใหม่เค <laughs> ขอมึงอะขอใหม่ๆเค รุ่นเอ้ยเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นถ้าหาก พี่ได้ไม่เกิน90ใบ หรือว่าได้น้อยกว่านั้นน่ะ เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นน่าเล่นอยู่นะ ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะ ไม่ต้องพูดมากทำเพลงไป <laughs> ไม่ต้องดูเอฟเฟกต์180เหมือนเดิม <laughs> 180เหมือนเดิม เอ้ยอย่าค้างดิอุ้ย โอ้ตกใจ โอ้โห178ใบพอดีเป๊ะเลยเหรอ <laughs> โอ้ยตกใจ โอเคไปต่อไม่พูดมาก โอ้
俺の
ตกใจ <laughs> ของญี่ปุ่นตกใจชิบหายเลย
喜んで。
<laughs> โยโรกุ โอเคได้โยโรคุม อ๋อของญี่ปุ่นมันมาแบบนี้เลยอ่ะ ตัวใหม่มันก็มาแบบนี้เลย เฮ้ยกี่ใบแล้ววะ4แล้วเหรอ40ใบแล้วเหรอ50ไป เอ้ย60ไป70เหลืออีกแค่2ครั้งแล้วอะ ซอมบี้แมนหรือเปล่า มา
こいつら協調性なさそうだな。
<laughs> เฮ้ยมาเร็วเว้ยเอ้ยถึงแม้จะเกลือของกิโรกิโรเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแต่ว่าของเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นไงล่ะไอ้ไม่ใช่ดิของไทยนี่เกลือของญี่ปุ่นไม่เกลือเว้ย2ตัวแล้วไม่เกลือ เฮ้ย ดีนะ70ได้อะ70ได้ โอ้ <laughs> พวกญี่ปุ่นมึงเจอกูพวกญี่ปุ่น กูจะตบพวกมึงให้คว่ำเลยทีนี้ มาเจอกูหน่อย <laughs> มาพวกญี่ปุ่นไม่ถึง90ใบแค่70ใบก็ได้แล้วโอ้ย ยิงโอ้ยติดถึงข้างหลังเลย
不愉快。
มาแล้ว เออ ไม่เป็นไร ฉันมีเมลสกัดเมลสกัดคอยรับตีนไว้ให้ ว่าไงเพื่อน
みんなが俺の肉体を見ている。
โยน
見ている。
ฮิลอุ้ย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  ไม่เป็นไรเพื่อนฮิลต่อ
仕方のないこと。
โอ้ ฮิว เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงทอกไม่อ่ะแทงทอก แทงทอกของข้า เจ้าบังอาจมากเลย เออ เออมันเว้ย เอาเกตมา 4 ชั่วโมงแล้วพี่ stream 4 ชั่วโมงแล้วเหรอ เอ๊ เดี๋ยวพี่ไปตัดคลิปละ นี่ไงเพื่อนนี่
不愉快
ไดโจบุเดสกาไม่เป็นอะไรครับไม่เป็นอะไรครับ
消えて。
มีไอ้นี่มีเมลซาการับตีนให้ครับ ไดโจบุเฮ้ย no no you no no อย่าห้ามฆ่าห้ามฆ่าไอ้นี่นะ มันสะท้อน damage นะเพื่อน <laughs> นี่นะเพื่อนเพื่อนไม่รู้จักซอมบี้แมนหรอเพื่อน เฮ้ยมันไม่ตายเพื่อน อย่าไปฆ่ามัน <laughs> เอาโล่มา <laughs> เพื่อนอย่าไปฆ่ามันมันไม่ตายเพื่อนนั่นไง <laughs> เขาไม่รู้นี่ซอมบี้แมนมาอีกแล้ว นี่ <laughs> นี่แน่เพื่อน อ๋อเพื่อนงงเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันคืออะไร <laughs> นันดาโถ <laughs> โอ้ย ไดเจ้าบูเดสกา คนเดิมคนเดิมเออใช่คนเดิมคราวนี้เขาเอาโซนิกวางไว้ข้างหลังอ่ะ <laughs> โอ้ยเขาเอาคาบุโตะมาเทิร์นนี้ ไดโจบูเดสกานี่แน่โอ้ติดถึงข้างหลัง
不愉快消えて。
เออเออเออ เออ私は大丈夫ですโอ้ยไม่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  นายจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะฉันไม่ให้นายเล่นเอาไปกิน นี่เนี่ย <laughs> อ้อยเอ้ยเขาจะฆ่าไอ้นี่ให้ได้เลยอะซอมบี้แมน เป้าหมายของเราไม่มี ฮิวต่อ เป้าหมายของเราแชร์เลือด เนื่องจากเขาจะโจมตีใส่
みんなが俺の肉体を見ている。
เขาจะเล่นไอ้เนี่ยเขาจะเล่น
見ている。
แทงท็อปพี่ให้ตายอ่ะ นี่แชร์เลือดให้แทงท็อปอีก โอ้ย ไอ้นี่เริ่มรู้แล้วอ่ะแต่นายก็สู้ฉันไม่ไหวหรอกเพื่อนฉันซอมบี้แมนนะเพื่อน ไม่ แน่ เพื่อน
不愉快。
สู้ๆเพื่อน เออเออเออฉันไม่เป็นไรเพื่อน ฉันแข็งแรงเอ้ย
みんなが俺の肉体を見ている。
เออ
見ている。
ฉันแข็งแรงดีเพื่อน ฉันขอฮิวก่อนนะเพื่อน
仕方のないこと。
<laughs> ได้โชบูเดสกา ไม่พอเพื่อนมาอีก โคโรสึอิโตโมโย เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนยังฆ่าตัวเธอนี่เพื่อนฆ่าไม่ได้สักตัวเลยเพื่อน <laughs> เพื่อนเพื่อนไหวไหม
不愉快。
อ้าวเพื่อนตกใจแล้วสิเพื่อนซอมบี้แมนมันโหดไหมเพื่อนอ้าว <laughs> ไม่ตายสักตัวเลยเพื่อน